สามารถดูที่ขาได้บ่ได้เหยียบคันเร่งนะครับคันข้างหน้าออกตัวเราจะออกออกตัวให้อัตโนมัติ คันข้างหน้าเบรกมันก็จะเบรกให้เราอัตโนมัตินะครับผม ตอนนี้เราจะมาเบิ่งทดสอบอยู่ที่สนามจริงนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับพบกับผมนะครับเซลตั้มนะครับผมจาก ISUZU EASTERN นะครับผม วันนี้ผมจะพามาดูสาระดีกับตัว All New Isuzu Mu X นะครับผม ระบบ Boost Control Stop and Go นะครับผม วันนี้เราจะมาทดสอบการใช้งานนะครับผม ไปดูที่รถได้เลยครับ อ่า ตัวนี้นะครับจะมาเป็นการ Adaptive Boost Control Stop and Go นะครับผม ตัวนี้จะเป็นการควบคุมความเร็วอัตโนมัติให้เรานะครับ อันนี้ผมตั้งไว้เซตไว้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้านะครับผม ตัวนี้จะทำงานแบบว่าคันข้างหน้าวิ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าของเฮากะ วิ่งหนึ่งร้อยสิบห้าคันข้างหน้าเบรกของเฮาจะเบรกให้อัตโนมัตินะครับผม เป็นการชะลอตัวนะครับผม ตัวนี้เราจะมาเบิ่งทดสอบอยู่ที่สนามจริงนะครับผม ตัวนี้ผมตั้งไว้ร้อยสิบห้าผมไม่ได้เบรกนะครับ อ่า ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับ นี่สามารถดูที่ขาได้ไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับ มันจะเบรกให้เราอัตโนมัติ ตัวนี้รถว่างนะครับ โอ้ มันจะเบรกให้แตก อ่ากรณีแบบว่า กรณีแบบว่าตัวนี้มันจะเป็นว่าง คือว่ารถ รถบ่มีมันจะเหยียบคันเร่งให้เราตามที่เราตั้งไว้เราตั้งไว้ร้อยสิบห้ามันก็ตั้ง ถ้าเบรก อ่า มันก็จะเบรกให้เรานะครับผมบ่ต้องห่วงว่ามันจะชนนะครับผม มันจะชะลอให้อัตโนมัติ อ่า ตัวนี้เราจะพามาระบบความปลอดภัยของ Adaptive Control นะครับผม อ่า เป็น Boost Control นะครับผม Stop and Go นะครับผมว่า ตรงนี้ผมตั้งความเร็วไว้อยู่ที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงไว้นะครับผม อ่า ตัวนี้จะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบความปลอดภัยเกี่ยวกับการแบบว่าเราอยากขับสบายๆ เวลากรณีรถติดๆ คันข้างหน้าเบรก มันก็จะเบรกให้เราอัตโนมัตินะครับผม ตรงนี้ผมตั้งความเร็วไว้อยู่ที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับผม คันข้างหน้าชะลอตัว ตรงนี้มันก็ชะลอตัวให้เราอัตโนมัตินะครับผม สังเกตหัวลากคันข้างหน้าชะลอตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะลดลดความเร็วจะอยู่ที่หกสิบ อ่า หัวลากเบรกนะครับ หัวเฮาหัว อันนี้ขาจะอยู่ข้างนอกเลยนะครับ หัวลากหัวลากเบรกเฮาจะเบรกให้อัตโนมัติ สำหรับแบบว่ากรณีว่า อ่า รถของเฮาเป็นกรณีว่ารถติดๆ มันจะเหมาะสมสำหรับรถติดๆ คันข้างหน้าออกตัวเฮาจะออกออกตัวให้อัตโนมัติ อ่า เดี๋ยวจะเบิ่งสภาพสนามจริงนะครับ ตรงนี้จะบ่มีรถนะครับ อันนี้เราจะไปเบิ่งสภาพจริง สังเกตได้ยังไงนะครับ คันข้างหน้าทำความเร็วอยู่ที่มากกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตร อ่า เดี๋ยวผมจะตั้งไว้หนึ่งร้อยสิบห้า ตัวนี้จะทำงานระหว่างเซ็นเซอร์กับกล้อง อ่า ตัว เอ ดา คู่หน้านะครับผม ทำงาน ทำงานควบคู่กัน นี่ครับ ตัวนี้เฮาบ่ได้เหยียบคันเร่งนะครับ คันข้างหน้าออกตัวไป มันจะออกตัวให้เฮาอัตโนมัติ อันนี้คือการใช้งานจริง อ่า ก็สำหรับลูกค้าอยากได้สาระดีๆ ก็อย่าลืมติดตามกับ ISUZU EASTERN นะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ ISUZU EASTERN ของเราด้วยนะครับผม ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ